นะคะมาพบกับนะคะว่าวันนี้เนี่ย พวกเราเนี่ยบริการประทับใจแบบไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังจากปากของลูกค้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่อคุณ
ชื่อเต้ครับ
คุณเต้นะคะ วันนี้คุณเต้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
ประจวบครับ
มาจากประจวบคีรีขันธ์นะคะวันนี้มิหกสองของเราเนี่ยประทับใจทำไมยังไงถึงเดินทางมาจากประจวบคีรีขันธ์คะ
ก็ออกรถง่ายครับไม่มีอะไรมาก
ออกรถง่ายนะคะ
เออ ง่ายๆครับ เอาอะไรก็ได้
สบายๆเลยเอาอะไรก็ได้ อันนี้ชอบเลยเอาอะไรก็ได้นะคะ ชอบมากๆเลย
วงเล็บนะต้องมีตังค์
ค่ะ ก็คือการบริการประทับใจเนาะนะคะจัดให้ได้เนี่ยเห็นรถครั้งแรกประทับใจไหมคะ
ครับ ขอบใจครับ
เนาะหล่อเลยใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรุ่น
ครับ
เอ็กซ์ แอล Plus นะคะสำหรับคุณเต้คุณเต้ฝากอะไรเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่า ซื้อฟอร์ดแหละฟอร์ดที่ไหนดีที่สุขุมวิทหกสองนี่แหละดีเออชวนชวน
ก็คือล็อกติ๊กมาหกสองใช่ไหม
ล็อกเลยค่ะล็อกเลย
ก็พูดยากนะฮะ
ยังไงดีคะยังไงดีคะ
ก็อยากได้ฟอร์ดก็มาถูกพิษหกสองแล้วกันนะครับ
นั่นสิคะนั่นสิคะโอเคค่ะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเต้ที่ให้ความไว้วางใจพวกเรานะคะ
ได้ครับ
ได้บริการรถคันใหม่นะคะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะขอบคุณมากคุณเต้ค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะนะคะ อย่าลืมมาพบพวกเราไว้ได้นะคะ ที่ Ford Sukhumvit หกสองค่ะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย